ไปแล้วไปแล้ว กลับนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้อาจจะเปลี่ยนแนวหน่อยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมา ตกปลาช่อนด้วยเขียดสดนะครับ ใช้เขียด จริงนะครับตกปลา ตกแบบเท็กซัสนะครับ สภาพหมายก็จะเป็นบึงกว้างเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่ามีตัวมีแน่ครับแต่ มันจะเจอตัวมันหรือเปล่าครับมันกว้างมากโอเค อาจจะมีเวลาแค่แป๊บเดียวนะครับฝนมาอีกแล้วครับ ฝนยังลงเม็ดอยู่เลย ไปถ้าไม่ตัวไม่ได้คลิปนะครับเดี๋ยวไปชมกันพร้อมๆกันเลยว่าทำยังไงนะครับไป นี่นะครับชุดสายหน้าก็จะประกอบไปด้วยตัวเบ็ดนะครับเบ็ดตัวนี้เป็น 1O นะครับแล้วก็ลูกปัดแล้วก็ตะกั่วนะครับ ที่ผมใช้เป็นชุด ปลดเร็วนะฮะ นี่ครับ เวลาเราอยากเปลี่ยนมาตีเหยื่อปลอมเราก็ถอดออกเลยนะครับ สายก็ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับสายหน้า ส่วนเขียดนี่นะครับ ใช้เป็นเขียดที่เสียชีวิตแล้วนะครับ พอเราตีลากนะครับ ตีลากกับหน้าดินมานะครับกับพื้นมานะฮะ วิธีเกี่ยวผมจะเกี่ยวแบบ หนอนยางนะครับ บางคนเกี่ยวคางแล้วก็ตีตัวเบ็ด ใช้ตัวเบ็ดธรรมดาตัวเบ็ดเล็กนะครับ แต่นี่ผมจะเกี่ยวเหมือนหนอนนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เกี่ยวทางนี้ อึ๊บ แล้วก็พลิกอย่างนี้นะครับ พลิกลงมาเลยนะครับ แล้วเกี่ยวออกตูด นะครับเหมือนพวกหนอนยางทั่วไปหนอนยางปลายางทั่วไปนะครับ ขออนุญาตนะครับกลัวไอ้ YouTube เขาผิดกฎชุมชนนะครับเดี๋ยวผมจะติดเหลืองนะครับ ส่วนคมเบ็ดก็ซ่อนนะครับ เหมือนตีปลายางทั่วไปนะครับหนอนยางทั่วไปนะครับ นี่ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ชุดสายหน้ามันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะฮะ อย่างนี้ปลากัดเราไม่ต้องส่งยาวนะครับเพราะว่าตัวเบ็ดเราใหญ่อยู่แล้วมันไม่ต้องส่งถึงหัวนะครับบางคนเกี่ยวแค่ตรงหัวนะฮะ กัดแล้วก็วัดได้นะครับเดี๋ยวลองดูครับว่ามีตัวหรือเปล่าถ้ามีตัวไม่น่าพลาดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตีลากปกติครับ ลากช้าๆนะครับเพราะเรา ตีจมนะครับ ตีแบบเท็กซัสนะครับ ลากหน้าดิน ฝนมืดมาแล้วครับ โอ้ ธรรมดาครับหน้าฝน ต้องทำใจครับ ตกได้แป๊บเดียวฝนก็มา ทีก็ปล่อยจม เดี๋ยวกอมันช้าๆครับ ตั้งคันไว้หน่อยนะครับเวลาปลากัดแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็กด free spool ได้นะครับทัน ฝนมืดมา
คันที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น SNS นะครับ Amazon Go 87 นะครับ จะได้เซ็นสะดุ้งสะดุ้งหน่อยนะครับ เวลาปลากัดจะได้รู้นะฮะ
กัดนะครับ กัดนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นู่น ฟองขึ้นนะครับ ออกแล้วครับออกแล้วนะครับ เต็มปากครับ โอ้ย มาแล้วครับ เต็มปากครับ นี่ครับ ลงคอไปเลยนะครับ เป็นปลาช่อน ไซส์ไม่ใหญ่ครับ กำลังดี นี่ฮะ เขียดหายไปแล้ว สุดยอดครับ พอกัดปุ๊บเราจะต้องตั้งคันไว้นะครับ ตั้งคันไว้ หน่อยนึงนะครับ ตั้งไว้แล้วก็กอมาให้ช้า เวลาปลากัดปุ๊บคันเราก็จะตกอัตโนมัตินะครับทำให้เราส่งไปในตัวด้วย แล้วเราก็กด free spool นะครับ ก็ล่ากออกไป ไม่ต้องส่งนานมากนะครับ จริงๆวัดได้แล้วนะ แต่เอาชัวร์ครับ ประมาณนี้ครับ สุดยอด
มาชมกันต่อครับ น่าจะมีตัวอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่า อากาศครึ้มๆนะครับ ผมไม่ค่อยอยากให้เห็นนะครับ เดี๋ยวคลิปจะติดเหลืองนะครับ แต่ก็จะบอกว่าเกี่ยวเหมือน ไอ อันนี้ฮะ อะไรล่ะ เกี่ยวมันนอนยางโอ้ ครับ เกี่ยวไปเลย ซ่อนคมเบ็ดก็ซ่อนเหมือนกันนะครับ แล้วลักษณะหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ กัดแล้วกัดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วฟองขึ้นแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปไหมไปไหม ไปอีกครับไปอีก เอ้ย ส่งยาวๆไปเลย เอ้ย ส่งยาวๆไปเลย <laughs> นี่ เต็มปากนะครับโอ้ เกือบจะไม่ทันฝนซะแล้ว ไหน <laughs> ครับเต็มปากเลยครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับ ส่งชัวร์เลยนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ จริงๆต้องส่งนานก็ได้แต่เขียดตัวนี้มันตัวใหญ่นะครับ เต็มปากเลย ดูดิ นี่เห็นปลาช่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นแบบคร่าวๆนะครับ ผมบางทีการเกี่ยวเหยื่ออาจจะ ไม่ได้ถ่ายให้เห็นชัดนะครับ มันมีกฎ เกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์นะครับ ผมเลยแบบ เลี่ยงๆหน่อยนะครับ ผม จะไม่เป็นผลเสียต่อช่อง ก็เกี่ยวคล้ายเท็กซัสนะครับ หรือจะเกี่ยวหัวเกี่ยว ยังไงก็ได้นะครับ จะเป็นการส่งสายในลักษณะนี้นะครับ กอช้าๆหรือจะกอยกปล่อยตกก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ยอด